ทางอควาเรียภูเก็ตนะครับก็ได้รวมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมกันปล่อยเต่าลงสู่ทะเลนะครับคืนสู่ธรรมชาติที่หาดแหลมพันวานะครับ ไปแลกกันนะครับโดยทางดร.ปินศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมกับคุณดาต้าไซมอนฟุงนะครับเป็น CEO ของอควาเรียภูเก็ตได้รวมกันปล่อยเต่าทะเลก็คือเต่าตะหนูนะจำนวน6ตัวอายุ6ปีเหมือนกันนะครับคืนสู่ธรรมชาติที่หาดแหลมพันวาตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งอควาเรียภูเก็ตนี้ก็ได้รวมกับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนและก็สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ตจัดขึ้นนะครับในโอกาสฉลองครบรอบ5ปีของการเปิดให้บริการอควาเรียภูเก็ตและก็เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศและก็ความหลากหลายทางชีวภาพ นอกจากนี้เต่าเป็นสัตว์ที่ว่ามีความสำคัญและก็เป็นตัวชี้วัดถึงสุขภาพของมหาสมุทรและก็ชายฝั่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลด้วยและก็ในอนาคตนะครับทางอควาเรียภูเก็ตนี่เขามีโครงการที่จะรวมสนับสนุนและก็รวมอนุรักษ์เต่าทะเลในหลากหลายมิติมากขึ้นนะครับเพื่อรวมรณรงค์ให้เกิดความร่วมมือและก็ช่วยกันให้เต่าทะเลนั้นมีจำนวนมากขึ้นโดยภายในงานมีดร.ปินศักดิ์สุรัสวดีนะครับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นประธานเปิดพร้อมกับคุณดาโต้ไซมอนฟุงกรุ๊ป นะครับแล้วก็ยังมีทาง Executive Chairman ก็คือท่านประธานดาโต้นั่นแหละนะแล้วก็มี
ค่ะ
Managing Director of Aqua Walk Group of Company ของ
อืม
Aquaria ภูเก็ต สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ตและก็หน่วยงานทางภาครัฐเอกชนรวมถึงกลุ่มพันธมิตรนะครับและก็เจ้าหน้าที่ในสังกัดของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเข้ารวมด้วยนะครับ
ค่ะทางนี้ทางอควาเรียภูเก็ตค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่รวมสัตว์น้ำไว้25,000 ตัวโดยประมาณเลยล่ะค่ะและที่ผ่านมาค่ะได้รับการสนับสนุนงานวิจัยเต่ามาเฟืองการรวมอนุบาลเต่าทะเลรวมไปถึงกิจกรรมเพื่อสังคมที่เกี่ยวกับเต่ามาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในความร่วมมือกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2562 ในการช่วยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการในด้านการจัดนิทรรศการเต่าทะเลในอควาเรียภูเก็ตเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยค่ะตระหนักถึงปัญหาภัยคุกคามและก็แนวทางการป้องกันแก้ไขจนก่อให้เกิดความร่วมมือดังกล่าวครั้งนี้ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดค่ะ
ครับ
ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเมื่อ 10-20 ปีนะครับประชากรเต่าเนี่ยก็ลดลงมากนะครับลดลงจนอยู่ในสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับแต่จากความร่วมมือของทั้งภาคหน่วยราชการภาคประชาชนและภาคเอกชนนะครับวันนี้แนวโน้มของเต่าเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับแนวโน้มที่เราดูได้จากการที่เราสำรวจตัวการวางไข่ของเต่ามาไม่ว่าในแหล่งที่สำคัญอย่างเช่นที่เกาะหูยงนะครับของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะครับที่เกาะครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต่าตะหนุนะครับหรือว่า เต่าตนุเต่ากระนะครับก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะเต่ามะเฟืองซึ่งถือเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็หายากที่สุดของประเทศไทยเนี่ยครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจำนวนที่ขึ้นมาวางไข่จำนวนรังที่ขึ้นมาวางไข่เพิ่มขึ้นมากกว่า10รังเพราะแนวโน้มเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในสถานะที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับเพราะว่าวันนี้เราจะต้องร่วมกันอนุรักษ์ตัวบ้านของเต่านะฮะไม่ว่าจะเป็นชายหาด ที่จะต้องมีหาดทรายที่สมบูรณ์สะอาดนะครับ เพื่อให้เต่าขึ้นมาแล้วสามารถมีที่วางไข่ได้อันที่2คือต้องอนุรักษ์ทะเลไม่ให้มีขยะทะเลไม่ให้มีพลาสติกเยอะเกินไปเพราะว่าไม่งั้นเขาจะเข้าใจว่าเป็นอาหารกินแล้วก็ตาย
ครับ
นอกจากที่จะนำสัตว์เหล่านี้มาให้เรียนรู้กันแล้วนะ
อืมครับ
ก็ถึงเวลาที่จะพาไปอนุรักษ์ทรัพยากรต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับผมทำบ้านให้นายอยู่นะเขาจะได้อยู่กันเยอะๆด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ